บ้าน นะครับคันนี้ลูกโหลด ใส่ขาตั้งบ่ได้ ก็เลย ต้องมาใส่ขาตั้งโหลดนะครับขนมาเลย จับใส่รถ กระบะเลยนะครับมาใส่ วันนี้ช่างของเราขึ้นซ่อมข้างบนเลย พร้อมกับยางแบนนะครับยางแบนนิดหน่อย แต่ปั๊มลมไม่ถึงนะครับก็เลย ใช้ตัวช่วยนะครับ ยี่ห้ออะไรครับในตัวช่วย
อะไรวะเสี่ยวมี่ไหม
เสี่ยวมี่
ทางนี้
ทางไหนก็ได้เอาไป
ยี่ห้อไม่รู้
เสี่ยวมี่
น้องนี่คิดเธอบอกห้องไหน ผมบอกทุกคนห้อง นี่มันใส่ เครื่องจากเครื่องเสียงเนี่ย
อ๋อเธอรู้ เฮโรอีน่าหนึ่ง อาจะกลับแล้วนะครับ พ่อแม่ก็อย่างนี้แหละครับเป็นเรื่องปกติ ลูกโหลดแล้วแต่ว่าจอดไม่ได้ไม่มีขาตั้งคือขาตั้งมันจะยาว ก็ต้องมาใส่ขาตั้งโหลดให้นะครับ เวฟร้อยคันแรงประจำหมู่บ้าน ผมคิดว่าชาวบ้าน บ้านบัวนะครับคงดีใจนะครับเพราะคันนี้เสีย เพราะว่าเสียงรบกวนทั้งวันทั้งคืน
ประกอบเองเลย
ช่างหอขึ้นซี่แล้ว ดัดไป ในที่สุดก็ถึงเวลาของ คลิกนะครับคลิก110นะครับ ก็จอด รถพังนะครับมาจอดสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว ถึงคิวพอดีนะครับวันนี้ ควานมาเรียบร้อยแล้ว ไซไรโน่นี่ ส่วน125คันนี้ก็เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ ช่างก็กำลังจะประกอบ พวกบังลม สีนะครับ เพื่อรอลูกค้ามารับนะครับผม คันต่อไปก็น่าจะเป็น นี่นะครับ CZI นะครับรุ่นนี้ CZI พลาดตรงที่ว่าเจ้าของไม่ค่อยดูแลน้ำมันเครื่องครับ ก็เลย ต้องทำเครื่องใหม่ มานะครับโชคนี้เป็นโชคที่แข็งนะครับ ไม่ค่อยนุ่มตัวนะครับเป็นโชคที่ ก็เสียแล้วนะครับ แข็งแต่ในเมื่อมีคนต้องการ จัดให้ได้นะครับ จอนไหนคนที่ว่าอยากได้โชคแข็งๆเอาไปใส่รถคันไหน
เนี่ย
ฮะคันไหน
เนี่ยครับซาเล้งครับ
ฮะ
ซาเล้งครับ
อ้าว นึกว่าโมไซค์
ใส่มอเตอร์ไซค์ครับซาเล้งครับ
โอ้ เอามาใส่ซาเล้งนี่นะโอ้โหนึกว่าใส่โมไซค์ ใส่โมไซค์ซาเล้ง
ใส่ซาเล้งไม่ได้ใส่มอเตอร์ไซค์ครับ
โอ้ โอ้ใส่กับตัวซาเล้งนี่เนาะ โอ้โหได้เลยครับจัดให้ นี่ สีสันสวยงามนะครับ ส่วนช่างจรก็ ทำรถพ่วงนะครับ นะครับส่วนกระผมก็ โหลดนะครับ โหลดเวฟ110 ไอ มาบ้าน <laughs> ขับน้ำมัน
បានបើតាមវាមិនដាក់ตัวយើងបើដាក់ตัวយើងមកផ្អេកទៅផ្អេកតាមរបង
โหลดพร้อมโชคโหลดพร้อมขาตั้งเนาะขาตั้งโหลด บ้านุเวียโหลดนะพี่แต่ไอ้ที่ตลอดเข็มมุจรนั่น
អានោះលោតមុខ2នីវ
ตัวนั้นมันตัวใหญ่เนี่ย เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างตัวใหญ่ไม่ดิ แต่ตัวเล็กมันตีวะ ตัวที่นี่ตัวนี้ก็มีตัวเมียแล้วนะ
ดุมเจาะพระเบรกมันซอทนนี่ เนี่ยมันกินพระเบรกไอ้ตรงดุมเจาะนี่แหละเนาะนายเนาะ มันช่วยพระเบรกหมด
ได้โจลพูดโจล กรีดกี
ขนาดหมดละ
เดี๋ยวรวมให้ คุณรายลาย ลายไปรษณีย์ฮิตลายนี้ ตั้งชื่อให้เลยเนาะ
ผมขับไม่ได้ ผมชอบโค้งไง
ตรงไหม
กุดไรลายนี้นะครับ วันนี้275เลย
275
275 17เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ